เดี๋ยวทีทีละแก้วดีกว่าเดี๋ยว โอ้ยพี่มีแก้วเดียวเหรอ
เอา เออคืนพี่เขาไปคืนพี่ไม่เอา
พี่ มีแก้วไหม เอาไว้ไว้ก่อนนะหาไอ้พนักงานหาแก้วใหม่ด้วย
อ่า
ผู้รู้เรื่องวะเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยทำเป็นใจร้อนน้องได้เหล้าใช่ไหมพี่ขอแตงโมกินเป็นเพื่อนมาหน่อยเดี๋ยว
เอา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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เขาพรรษากินเหล้าไม่ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ
ห้าชิ้น
อ้าวนึกว่าไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาน้องไม่เอาพูดเล่น
ลองดูที่แตงโมที่นี่หวานไหม
อ้าว เอาไหมเอาไหม
ใครอ่ะ
อ๋อ
ใครโอ้ไอ้เหี้ยคิดว่าใคร
ใคร
ใครใคร
หวัดดีพี่เขา
พี่หวัดดี
โอ้สวัสดีครับใคร
สวัสดีครับ
ใคร
วะ
คนเมา
เอา
แล้วมึงให้กูไหว้ทำไมเนี่ย
ไม่เมาจะกล้าแหกปากอย่างนี้เหรอ
เหรอ
อ้าว
กินอะไรเคยแบ่งเพื่อนไหม คณะเดียวกันน่ะ นิสัยพี่เท่งไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ
เหรอ
กินอะไรต้องมีแบ่ง
มาอีกแล้ว
เอาอะไร โต๊ะไหนกัน โต๊ะนี้เหรอเอาให้พี่เขาไง
ลินให้พี่เขาลินให้พี่เขาอ่า
มันไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลย
อี
เสิร์ฟก็เสิร์ฟอย่างเดียว มาเนี่ยมาเนี่ยดิ
นี่อีดอกมานี่สิ
เอา
ผู้ชายบ้านพ่อปากแดงแป๊ดกันเหรอ
กระเทยเหรอเนี่ย
อ้าวมึงมองไปกระทิงหรือไง ดูสิหน้านวลมีแต่คนอิ่มเชียว
ได้ยัง
มึงหรือมัน
ได้
ตังเหรอ
ได้ยัง
ติ๊บเหรอ
หัว
โอ้ มันกำลังหาอยู่
ใจเย็นเย็น
มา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 
ลองยืมร้อยนะ
อะไรนะ
ยืมตังร้อย
อ้าวเบิกก่อน
กูมียืมมึงหาป้ามึงเหรอเห็นไหมเห็นไหมกูมียืมเงินหาป้ามึงเหรอกูเรียกกูยังเอาป้ามาเลยมึงอะเอา
วันนี้สังฆทาน
มึงอะพ่อกูมั่งแม่กูมั่งรู้เปล่า
เออ
อย่าด่ากันนะเขาหน้าหลัง
ไม่ไม่รักกันก็ต้องรักกัน
เออรักกัน
หืม
ทางโมเนี่ยแม่งเป็นเนื้อเป็นทรายจริงนะ
อ้าวแม่แตงโมคุมทนละคัดมาโท
เออเนื้อนี่ทรายล้วนๆเลย
เรียกแตงโมเนื้อทรายไง
ทรายพ่องไอ้เหี้ยทรายตรงนี้
อ้าวทรายพ่อกูอีกอ้าว ทรายพ่อกูอีกแล้ว พ่อกูรวยอีกแล้วมีทรายอีกแล้ว
เราเล่นตรงนี้ให้ติดไงทรายพ่อทรายแม่มึงอะไรก็แล้วแต่จมูกพ่อจมูกเราเล่นตรงนี้ให้ติดเลยเอาให้ติดเลยเท่ง
แหม
เอาให้ติด
เมา
เฮ้ยลิ้นลิ้นมาใหม่ดิ
ไอ้เหี้ยแค่จิบเดียวเนี่ย
เฮ้ยอย่ามากระโดดแถวนี้ไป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 
เฮ้ยเด็ก
ลูกใครเนี่ยดูแลด้วย
สวัสดีครับ วันนี้ครับมีอะไรดีมาบอกครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบกับความสนุกสนานนะครับ อย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับ ช่อง Right Comedy นะครับผมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดเข้าไปกดเข้าไปจะได้ไม่พลาดความสนุกสนานครับผม